ว่าหนูยอมรับว่าคนคือหนู
ผมด้วยพี่
แล้วคืออยู่ด้วยกันเหรอเนี่ย
ถ้าอยู่ด้วยกันตอนนี้
ใช่อยู่ด้วยกันพี่
ทำไมถึงอยู่ด้วยกัน
ผมไปดูคอนเสิร์ต เทเลอร์เขาเรียกว่าอะไรคอนเสิร์ตในโรงหนังกับเบียร์มาเมื่อกี้พี่
แต่เบียร์บอกพี่ว่าเบียร์จะไปปาร์ตี้กับแก๊งเต้น
ใช่ตอนแรกอ่ะเขาจะ
ก็ไปแล้วเออไปมาแล้วแล้วก็กลับมาแล้วแล้วผมก็ไปรับมาเนี่ย เขาไปกับแก๊งเต้นมาเมื่อกี้ผมไปรับมา ดูคอนเสิร์ตในโรงหนังเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยพี่
จริงๆพี่ได้ยินเสียงตั้งแต่เออแรกแล้วนะ แต่พี่ไม่อยาก ถามว่าอยู่กับปื้มหรือเปล่า
เออ หนูก็ไม่ได้ติดหรอกว่าจะต้องบอกพี่อ่ะตอนนั้นหนูก็อยู่ในโรงอะไรอย่างเงี้ยก็ ยังไม่ได้พร้อมจะคุยขนาดนั้นหนูว่าตั้งคือ